อามิตรพุทธ ญาติโยมท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังอยู่ณขณะนี้ทุกๆท่าน นานๆจะได้มาพบกับทุกผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งทาง สื่อกระจายเสียงแห่งนี้ นะครับถ้าไม่มีเหตุไม่มี เรื่องราวดีๆที่จะมาบอกก็คงจะไม่ได้มีโอกาสมาพบกันสักเท่าไหร่ ปีนี้เนี่ยเราจะหล่อ พระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่ง ในประเทศไทยเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปปางสมปรารถนา อยู่อีหุกโจ้ นะอยู่อี อยู่อีฝอหรือว่าอยู่อีฮุกนะอยู่อีหุกโจ้เป็นพระพุทธรูปปางสมปรารถนา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางที่พระพุทธองค์ทรงแสดงปริศนาธรรมในคราวโปรดกับพุทธบริษัท นะฮะในท่ามกลางพุทธบริษัททั้งหลายเหล่านั้นในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยพระมหาเถรกัสสปะ ที่ได้เข้าใจในความเป็นเลิศของพระพุทธเจ้า นะดุจดังดอกบัวที่พ้นน้ำ แล้วก็หลังจากนั้นพระมหาเถรกัสสปะก็ถือว่าได้เป็นผู้เป็นพระผู้ใหญ่ที่สืบทอดคติ ธรรมคำสอน นะฮะวิธีการปฏิบัติวิธีอะไรต่างๆถือว่าเป็นพระอาวุโส นะครับที่รองจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะแล้วได้มีการสืบทอดเรื่องการสอนกรรมฐานสืบทอดเรื่องคำสอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นการทำสังคายนาต่างๆเนี่ย ก็มาก็พระพุทธรูปปางนี้จึงเป็นปางที่ถือว่าประประทานความสมปรารถนาให้กับผู้ที่ประพฤติธรรม ผู้ที่ประพฤติธรรมต้องการอะไรครับ ต้องการ ที่จะพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปถึงความความพ้นทุกข์เนี่ยจะต้องมีวิถีให้เราเดินมีหนทางปฏิบัติให้เราไปถึงความพ้นทุกข์นั้น พระพุทธรูปปางนี้จึงถือว่าเป็นปางที่ประทาน วิถีแห่งความพ้นทุกข์ให้กับผู้ที่ปฏิบัติธรรม ขอเชิญทุกท่านนะฮะมาร่วมเขียนรายชื่อเขียนแผ่นทองวันเดือนปีเกิด ฝากไว้เพื่อที่จะ หล่อ องค์พระพุทธรูปปางสมปรารถนานี้เพราะฉะนั้นจากวันนี้ก็จะถึงเวลาอยู่ไม่นาน ก็ขอเชิญทุกท่านหาเวลาแล้วก็นำมวลสารต่างๆมาหลอม นะฮะแหวนเงิน <coughs> สร้อยเงินแหวนทองเหลือง ขันทองเหลืองถาดทองเหลืองหรือว่าเป็นภาชนะทองเหลืองต่างๆเนี่ยได้หมดเลยโยม นะฮะเอามาหลอมรวมเป็นองค์พระให้คนกราบไหว้ <coughs> เราก็จะได้อานิสงส์แห่งการสร้างพระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ด้วยศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม เก้า แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม เก้า แปด สี่ แปด สี่ ญาติโยม เราทางคณะกรรมการจัดสร้างเราได้จัดเป็นกองทุนไว้ นะมีกองทุน กองทุนประธานกองทุนรองประธานกองทุนร่วมกองทุนประธาน สามพัน บาทนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะฮะ สามพัน บาทกองทุนรองประธาน หนึ่งพัน บาท กองทุนร่วมตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์ของท่าน แต่ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้อย่าตกขบวน หากท่านมาทราบทีหลังท่านจะเสียดายโอกาสเพราะฉะนั้นตอนนี้มีโอกาสแล้วอย่าปล่อยให้ตกขบวน นะฮะ หล่อพระประธานปรางสมปรารถนา เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งองค์ในแผ่นดินไทย อย่าตกขบวนนะโยมนะการหล่อพระพุทธรูปพลิกชีวิตของคนให้เจริญรุ่งเรืองมามากต่อมากแล้ว นี่พระพุทธรูปปางนี้เนี่ยสมปรารถนาชื่อเนี่ยสำเร็จไปกว่าครึ่งแล้ว อย่าตกขบวนหากท่านทราบแล้วให้รีบติดต่อเข้ามา จองเป็นเจ้าภาพร่วมกันตามกำลังโอกาสที่เรามีไม่ให้เดือดร้อน นะฮะและขอให้ท่านทั้งหลายสมใจปรารถนาดั่งใจคิด นะฮะดั่งใจที่ตั้งใจไว้ขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ตามที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ แล้วก็ที่สำคัญนั้นขอให้ท่านทั้งหลายได้ ได้มีส่วนร่วมในการสร้างมรดกธรรม ทางวัฒนธรรมมรดกทางวัฒนธรรม อีกหนึ่งองค์ในแผ่นดินพระพุทธรูปปรางสมปรารถนาอย่าตกขบวนนะโยมนะ อมิตาพุทธ